สวัสดีครับพี่น้อง
แซ่บครับ
มื้อนี้มาฮอดแล้วครับ กินข้าวครับบัด กินข้าวแล้วกินยานอน
มา
กับอาจารย์บาสครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เพราะว่าเบียร์บ่ตื่น
มันไปเลยมั้ง พาพี่น้องกินข้าว
อืม
ใครอยู่กับเขาอยู่ไกล อยู่ข้างหน้า
ของอยู่เมืองกินครับ ที่โรงเรียนนะ หน้าโรงเรียนครับ
จ้า บัดนี้ FC พ่อกานต์ชัยหลายหลาย
แม่นบ่
แม่นหลาย
บ่เงินหยังดอก เงินไปทางภาคกลางนะ เอิ้นใส่ว่าซั่น
เจ้ ขนาดนั้น พ่อใหญ่หนึ่งลาวขี่รถไกลเนาะ ว่าอยู่ลาวสิขี่รถไปหยัง ขี่รถลัดสนาม
อืม
เปิดกระจกเลยเอิ้น ฮ้องเอิ้นพ่อกานต์ชัย สวัสดีครับ ว่าซั่น จั่งใด๋ ป้อนนั่น <laughs> ค่ากับข้าวให้ เอาคือดี <laughs> เออ เพิ่นดีดีเนาะ ได้ฮอดเสี่ยวหนึ่งกันก็ได้
อืม
มีฮอดเสี่ยว เป็นฮอดครูพุ้นเด้ เฮ้ย
กินซอยแน่น
กินครับกิน
ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง อืม
เอาติ ลืม ลืมมา
ซอยฮ้อนๆ พี่น้อง เกาเหลา
น่าได้กินข้าวกับพระอินทร์นะมื้อนี้ สุดยอดเลย มื้อนี้ตั้งใจสิถ่ายคลิป พ่อออกกับอุ๋งอิ๋งไหม
อืม
จั่งใด๋งวกไปเวนอุ๋งอิ๋ง เอ้า ลืมคิดพ้อว่าเพิ่น อุ๋งอิ๋งไปอันกรุงเทพฯ โอ้ย ว่าสิตั้งใจสิถ่ายเอาคักแน่ๆ
อืม
ยกกล้องขึ้นบัด เอ้า อุ๋งอิ๋งเหี่ยไปไส
มาเด้อพี่น้อง น่าตำหยัง
ตำป่า ตำป่ามากินไกลได้ชัยภูมิพู้นเดะนี่
อืม จะมีปลาเด้อ
ไอ้แก่งค้อ มื้อเช้านี้ทางเป็นตาย้านเป็นตาย้าน
บ่
พ้อแล้วนอนนอนหลับครับเลยบ่ได้เห็นเนาะ เบียร์ก็หลับ โอ้ยทางแหมเป็นตาย้าน
มาเด้อพี่น้อง
เออ
กินรอลูกชิ้น
เอามากินบ่
อืม
มันสิพากันมาฮอดจักโมงน้อรถ
แล้วก็ฮอด ธนดลมันเหยียบเร็วอะ
ฮ้วยคันเลามาฮอดตอนนี้ก็สิงึดเติบอยู่เดะ ป๊าด เพิ่งอยู่ขอนแก่นตั่วหนิ
ไผ
บอสโจ อยู่สนามบิน
แม่น เลาสิลงขอนแก่นมาชัยภูมิมื้อแลงบ่ไกล 100 กว่าโล โอ้ แซ่บแซ่บ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ เทิงแสบปาก
เป็นตาเงิดเพิ่นเนาะ
รายการโหนกระแสนะครับวันนี้
อันบ่ อีหล่าเห็นยายอันขายน้ำแล้วไปกินดีบ่ ไอ้ฝากเขาอัน
เออ แซ่บ
เอาแบบเอากินน้ำมัน 20 แล้วก็กินน้ำมัน 20
ผมนี่ตำบักหุ่ง ไอ้ตำปลา
โอ้ย
เออ แล้วอยู่ถูก
เกลี้ยงพี่น้อง ตำปลา
ใช่ ใช่ ถุงมือกับกาวดักแมงวัน 20 ใช่
เจ้าบ่ง่วงติ
ยังครับ
บ่ทันฮอดเวลาบ่
นอน 10 โมง ลงคลิปกัน ตอนเช้าลงคลิป
เอา ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ